ว่าดู สวัสดีครับผมพบกับเราเช่นเคยครับวันนี้ทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับวันนี้จะพาน้องออกกำลังกายเช้าครับเพื่อสร้าง กล้ามเนื้อครับผม เชิญชมได้เลยครับมานี่มาโอเค นี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเขาเตะบอลมานี่ มามาเร็ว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  ไอ้เพื่อฟุตบอลเห็นฟุตบอลไหม มา มานี่ ออกกำลังกายก่อนเร็ว ออกก่อนออกกำลังกายก่อนลูก อ่า เร็ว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  เร็วไม่เอา โอ้ยโอ้ย นี่อยู่นี่นี่อยู่นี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 ่ออกกำลังกายก่อน เร็ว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  เร็ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เร็วเร็ว
เอาแม่ งานไม่ต้องรีดชุดเด้อ
เออฟิตก่อนฟิตร่างกายก่อน นะ
อย่าลืมเอาเอกสารบัตรประชาชนให้ด้วย
แสงที่โกงค่ะแสงที่โกง
โอ้ย
เอาแม่ อ่ะอย่าลืมเอาเอกสารบัตรประชาชนด้วยเด้อ
ร่างกายก่อน เร็ว โอ้ยอะไรวะ
แสงใช้
ทำไม
แสงใช้ทางลัดค่ะ
เป็นโกงนะมาไหม
แสงใช้ทางลัดค่ะ
เออใช้ทางลัดเลยวะ เอาเนี่ยไหมไหม เร็ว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  เร็ว เร็ว โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังฮะพร้อมแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคมาเลย เอา ออกกำลังกายเช้าจะได้แข็งแรงลูก เอา สู้กัน มา มา เฮ้ย เลี้ยง ฟุตบอลเขานอนเล่นเหรอลูก ฟุตบอลเขานอนเล่นเหรอ เฮ้ย ขี้เกียจเหรอ ขี้เกียจสันหลังยาวเหรอต้องแล้ว ไหนวะ โอ้ย เตะมาเอ้ย เตะทางนี้เตะออก เตะมา ว้า ขาอ่อนเลยแท้ไหม บอกแล้วให้ออกกำลังกายเตะทุกเช้า ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อ่า เร็ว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  ลุกขึ้นลุกขึ้น อย่าขี้เกียจ ให้ออกกำลังกายขี้เกียจบิดขี้เกียจโอ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเก็บให้เดี๋ยว
เร็วๆพ่อเร็วๆพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
พ่อเร็วพ่อแสงอยากเล่นแล
อ่ารถทุ่มทุ่ม้
ว
อ่ะไป
พ่อเข้ามาเร็ว
เตะ เตะ เฮ้ย อะไร ตรงกลางหลังตรงกลางหลัง เออเตะนอนเตะบอลบอลนี่ ประเทศไหนเขานอนเตะกันบอลนี่ นะ เฮ้ย ลบ ลบลบไม่ได้เว้ยมันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ยดักทางถูกเว้ย นะ อย่าโกงสิลูก เนาะใครเขานอนเล่นบอลกัน สับขาหลอกได้เหรอมานี่
เร็วๆแสง
เนี่ยสับขาหลอกเลย เฮ้ย อย่าอย่า สับขาหลอก อย่า เอาเอาเล่นอย่างนี้เลยนะ โอ้ยังไม่ได้เล่นอย่างนี้เลยบ่ นี่ลุกมานี่ นี่ เอาสิเอา โอ้ยโอ้ยโมโหแล้วครับโมโหแล้ว ลุกขึ้นมาไปคลาน เร็วเลยเร็วมา อันนี้โอ้หลบเลยเหรอทำไมมันเก่งเนี่ยล่ะโอ้หลบด้วยโอ้หลบเข้ามาด้วยล็อกเลยเหรอล็อกหลบเลยเหรอไหน ไหน อะไรเนี่ยเล่นอย่างนี้เลยนะ เล่นยังไง ออกมาแล้วออกมาแล้ว เสร็จที่นี่ เสร็จ มานะ ลบ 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 อะไร โอ้ ไม่เห็นบ่ฟุตบอล ลุก
อืม
แกะมา อะไรท่าไหนนี่ เล่นบอลไปเลยแท้นี่ มามามาลุกขึ้นมา อย่าอย่าขี้เกียจ ลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมา เร็วเร็ว
หนักตูดลุกไม่ได้แล้ว
เออเร็วเร็ว
ดู
อย่าอย่าอย่ากรรมการเห็นนะไม่ได้ฟาวเลยไม่ได้ฟาวอย่าฟ้องกรรมการสิลูก ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้เตะขาเลยนะ อย่าอย่าอย่าเออลุกขึ้นมากรรมการผมให้หลบลูกฟาวน่ะ ไม่ได้ทำฟาวเนาะ เพราะไม่ได้ทำฟาวที่ไหน เออ เออ เออเออ เอ้ย โอ้ยลำไย เอ้ยถอยหลัง เยี่ยง เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยโอ้ยไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูนะโดนลูกบอลนะครับเล่นลูกบอลครับไม่ได้เล่นคนนะครับ อะไรจะเอาแต่ฟาวอย่างเดียวครับเนี่ย โอ้
เสียงจะให้พ่อฟาว
เนาะ เล่นบอลนะครับอย่าอย่าลุกขึ้นมา
ฟ้องกรรมการใหญ่เลย
จริงๆลูกโทษมันไม่ได้หรอกเสียใจ อยู่ใกล้โกเด้เนาะจะเอาลูกโทษอย่างเดียวอ่ะ อย่า มานี่ ลุกขึ้นมา โอ้ดูทำครับโอ้เจ็บเลยเจ็บหนักครับ
โอ้
เออ สู้กันต่อ เตียงมา เตะมา หนาวเลยบ่ เตะมา เตะมา เอาจะหนีไปไหนเอาเล่นหนีไปไหน อะไร วะ เอาแต่ลูกเป้าอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะมาเตะมา เตะมา ไหนทางไหน เอา เฮ้ยอะไรอยู่ อะไรโอ้โหตายแล้ว โอ้ยไม่เล่นด้วยแล้ว เอาฟาวอย่างเดียวเลยครับ ดูสิครับ ไม่ได้นะครับอย่างนี้เนี่ย โอ้นักฟุตบอลอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย เกินไปแล้วครับเนี่ย ตุกติกไม่ได้หรอกเนี่ยอย่างนี้เนี่ย นิดๆหน่อยๆก็จะเอาฟาวอย่างเดียวครับ ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวเลยโอ้ไม่ไหวเลย ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เลย ได้ครับ เอ้ไม่ได้แล้วครับ นี่ค่อยๆนะเนี่ยค่อยๆเออค่อยๆขนาดนี้ยังจะเอาฟาวก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ค่อยๆนะนี่ค่อยๆ เอาอีกแล้วครับ
โดนพ่อเตะขาล้ม
เล่นเบามาแล้วครับโอ้
ติดฟาวอีกแล้วค่ะติดฟาวอีกแล้ว
แมวครับแมว ตายแล้วครับ
แสงฟ้อง
อย่างนี้พ่อควานก็
พ่อฟาว
ไม่มีทางชนะได้ครับถ้าทำอย่างนี้ครับ โอ้จะได้ชุดซะหน่อยก็ไม่ได้เลยครับเนี่ย โอ้ ดูสิครับ เจ็บอย่างเดียวครับเจ็บหนักมากเลยครับนี่ดูสิครับ โอ้ดูสิครับ ทำเหมือนจริงเลยครับเนี่ยดูสิ โอ้เจ็บมากเลยหนู โอ้เจ็บเลยโอ้ลุกไม่ได้เลยครับเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วครับ จอมลีลาครับผม จอมลีลาฟาวครับ ตุกติกเยอะครับเนี่ยตุกติกเยอะครับเนี่ย ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วนักกีฬาตัวนี้ครับ ตายแล้ว ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เร็ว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 ลุกขึ้นมาพอแล้วแหละ คลิปนี้แค่นี้แหละลูกนะพอแล้ว ลุกขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องยาวไม่ต้องยาว ลุกขึ้นมานี่นี่นี่ไม่ต้องยาวเออลุกขึ้นมาหยุดแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วลุกขึ้น เร็ว หมดเวลาแล้วลุกขึ้นมาเออหมดเวลาแล้วไม่ต้องไปกิ้งแล้ว อืม ลุกขึ้นมาแล้ว
ฟ้องแม่แม่ เอฟ ซี ว่าพ่อโกงใช่ไหม
จะฟ้องเหรออย่าเราเห็นกันทั้งคน เห็นกันทุกคนอย่าพอแล้วพอแล้วเห็นนี้แหละ เดี๋ยววันหลังเขาเล่นใหม่ วันหลังต้องเอากรรมการนู่นแหละ กรรมการระดับโลกเลยมึง อ่าขอบคุณแม่แม่ซีก่อนคุณชุมน มานี่มาทางนี้ทางนี้ มานี่ทางนี้ขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานพอสมควรเนาะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับกดไลค์กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ อ๋อนี่ก็เท่า